เดี๋ยวนะไล่ใหม่นะนรินเป็นพ่อของ
ไม่โจเซฟเป็นพ่อของไอรีนส่วนโฮมคือพี่ของไอรีนครับ
แล้วนารินเมื่อกี้คือคนละคนกันถูกไหม
คนละคนครับ
อ๋อ
แต่สองคนนี้เขาเป็นเพื่อนคู่
เขากวน
buddy กันใช่ไหมหรือ
เป็น buddy กันกับโจเซฟ
ตั้งแต่สมัยตำรวจแล้วเหรอ
ใช่ครับเขา buddy กันเลย แล้วนารินมันตึงตั้งแต่เป็นตำรวจนะครับคือตอนนั้นเราทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามีกฎหมายตำรวจอยู่คุ้มครองครับตอนนี้คือออกมาเป็นประชาชน
อ๋อ แล้วคนที่โพสต์ลงติดเทรนเมื่อกี้คือ
นาริน
โอเค
แต่ว่าในรูปคือโจเซฟครับ แต่เขายืนตรงเนี้ยเขายืนที่เรา
โอ้ยืนที่บางนาด้วยเหรอ
ใช่กำแพงเนี่ยเสานี้เลยเสานี้เลย
ครับ
เพราะว่าก่อนหนูออกมาเขาขับจักรยานสวนหนูค่ะบอสตรงนี้เลย
บอสว่าไงอ่ะปลอมตัวไหมให้ผมปลอมตัวไหม
เขาคือประชาชนใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เขาทำอะไรเราไม่ได้ครับเพราะถ้าทำก็คือสภาคุ้มครองแก๊งอยู่ครับ
แต่เราเปิดก่อนได้ครับ
ใช่
สามคนก็พอ งานไวด้วยนี่ เหนือ ลำมอง ลิฟเลีย
เขาให้บอสพูดแล้ว
ผมให้เหมือนกันครับอันนี้ บอสว่าไงผมว่างั้นแหละ
แต่เมื่อกี้ฝากใครเปิดป๋อง
พี่
อุตส่าห์เดินไปเปิดไกลๆแล้ว
คือรอโจ้มาใช่ไหมครับ
ใช่พี่รอคุยกับโจ้ก่อน
ใช่ถูกต้องถูกต้อง เขาเล่นด้วยถูกต้องครับ ดูให้สนุกนะดูให้สนุกนะครับนี่เป็น story อีกหนึ่ง story ที่ อาจจะหัวเราะ หรืออะไรกันก็ได้เราก็ไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันรอดู เดี๋ยวผมจะน่าจะกำชับน้องๆว่าไม่ต้องถึงขั้นรุนแรงแบบเล่นกันสนุกสนุกอ่ะ
โจ้ฟาร์มอยู่แน่เลยใช่ไหม
ใช่เขาโดนจ้างเขาเปิดบัตรฟาสไปแล้วตอนนี้เปิดบัตรฟาสอยู่ จริงครั้งแรกเหมือนกันผมก็รู้สึกเนี่ย เฮ้ยวันนี้ Family Time ทำอะไรนะพี่เอด้าครับ
ทำหมู
โอเค
ทำหมูมา
เดี๋ยวผมไปจัดการย้อนหลังให้นะฮะ วันนี้มา
ละ10 คันรถนะ
ใช่เหรอ10 คันรถเลยเหรอ
ใช่คนละ10 รอบ
หมูวันละ1,000 โลอ่ะ
แล้วก็ให้พี่โพให้พี่โต๊ดโทรครับ
ถูก
ใช่ใช่พี่อ่ะฮะ พี่นี่ไม่ชัดอะไรนะ
พี่โตโพ
โพ นี่10 คันกูเก็บ10 คันจริงถ้ามึงไม่โพนะ กูเปิดบัตรฟาสด้วยวันนี้
โอเคงั้นไปเลยกูไม่ไป
ไม่ต้องมึงไม่ต้องนอนมึงไปกูเลย แค่นั้นเลย แต่ไม่ต้องบ่นง่วงด้วยแค่นั้น
ไอ้เหี้ย ขอกินข้าวก่อนได้ปะล่ะ
ไม่ ได้โอเคกินข้าวก่อนนะ
เออ
ทำไมอะมีอะไรอะ
ปู่ง่วงได้เหรอแค่ปู่ควักโทรศัพท์มาก็มีแรงแล้ว
ถูก ว่าเห็น
ทำไมโทรศัพท์มีอะไรอ่ะ
เห็นหน้าจอโทรศัพท์พี่โตป่ะมีรูปผู้หญิงด้วย
ไหนโตหยิบดิขอดูหน่อย
ไม่มี
หยิบดิดูหน่อยให้พี่ตาดู ดูดิเปิดดีควักดิอ่ะ
เร็วควักหน่อย ควักหน่อย
ตาโทรไปพี่ตาโทรไป
ไหนเป็นรูปมังคุดนี่ไม่มีอะไร
ใช่พี่มังคุด
เป็นรูปมังคุดอ่ะ
ใช่ใช่พี่
พี่ตัดอ่ะมองไม่เห็น
พี่ตัดนี่
ฮะ
สรุปอันนั้นเขาว่าไงบ้าง
รูปผักบุ้งเหรอหรือมังคุด
ผักบุ้ง
เนี่ยเขารอพี่ซาโจอยู่สนิ
โอ้
เอาแยะเอาแยะเอาแยะ
เอาแยะ
เฮ้ยชอบพ่อวิ่งว่ะทำไงไอ้ลำทำไงอ่ะ
เอาแยะเอาแล้ว
กด X อ่ะ
วิ่งแบบสดใสพี่วิ่งแบบสดใส X พี่กด X กระโดดแล้วกด X
ผักชอบไหมเหรอ
วิ่งแบบสดใส วิ่งแบบสดใส
ผักชอบไม่ใช่เหรอผักชอบท่านนะ มาแล้วมาแล้วเจ้าน้องเล็บ เช็ดแค่มาร้อยโล
แม่งกลายเป็นฮิปฮอปเป็น 100% แล้วเนี่ย โจ น้องรักของพี่
ว่า
โจรู้จักคนชื่อนรินไหม
รู้จักพี่
แต่เล่ามาซิว่าเกิดอะไรขึ้นมั้ง
เก็บหมูอยู่กับผมเนี่ย ไม่รู้เขาหวาดระแวงผมบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้เหรอ
ทำไมอ่ะ
ใช่ คือดารินเนี่ยก็มีเรื่องมีราวอย่างที่ทุกคนเคยเจอนั่นแหละ
อ่า
ตอนเป็นตำรวจแล้ว เขาปากเขาแซบเราก็ชอบแบบกวนส้นตีน
อ่า
เออนั่นแหละ แล้วบางทีขับรถชอบจอดขงจอดขวางก็บอกผมไม่ได้ขวางแล้วครับเลย
อ๋อ
เออแล้วเรื่องมัน
คือมีเรื่องกับเขาไปทั่วอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ่ะโพสอีกแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พอดีก็ นิดนึง
พี่มึงโดน
เขามีเรื่องกับแก๊งพี่ด้วยเหรอ
กับกูนี่แหละ
โดนยังไงไหนบอกผมดิ
คือมันก็ไม่ได้ประเด็นอะไรใหญ่นะคือไปจกปูนด้วยกันใช่ไหมไม่ได้ไปจกปูนด้วยกันพี่ก็ไปจกปูนแล้วก็ เหมือนมันอยู่คนละฝั่งทีนี้ฝั่งพี่มันไม่มี ตำรวจมาพอดีเขาก็เลยบอกว่า ตำรวจเนี่ยคนนั้นน่ะจก เขาไม่ได้จก เหมือนแบบโยนขี้มาให้กูอ่ะแต่พี่ก็ไม่ได้อะไรนะก็ขำๆไง เสร็จปุ๊บพอมาเจอกันที่บางนา พี่ก็เลยเอาแบบรถกระแทกกระแทกนี่ไม่ได้ชนแรงอ่ะ ยับยับเข้าไปหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะเอากล่องซ่อม พี่ก็เลยฉีกหนีออกมา หน้าบางนา แม่งขับมากระแทกปังแล้วมึงหนีไปเลย
จริงเหรอ
ใช่
แล้วพี่ชัวร์เหรอว่าเป็นนรินทร์ช่วงนี้เขาปลอมตัวบ่อยนะ
เจอแล้วเมื่อกี้ไปเช็คมาจนเจอเรียบร้อยแล้วว่าคือใคร
ไม่แล้วเมื่อกี้เขาเก็บหมูอยู่กับผมตัวต่อตัวเลย
อืม
เขาก็นั่นแหละบอกว่า เขาก็เหมือนหวาดระแวงผมอยู่นิดนึงอะ
เคยมีเรื่องกับโจ้มาก่อนเหรอ
อย่างนี้ก็ที่ผมบอกว่าผมมีเรื่องกับตำรวจเก่าก็นรินทร์นี่แหละ
อ๋อเหรอ
เออตอนนี้ที่ผมขึ้นไปเก็บตามไหล่เขาอะ เออนี่แหละ แล้วเมื่อกี้เหมือนเขาจะมีคุยโทรศัพท์กับทาง แก๊งตำรวจเขานะว่าแบบเฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรเหมือนทางสมัยเขาเป็นตำรวจเขาก็ยศใหญ่ใช่ปะล่ะ
เขามีพวก
เออเขาก็คง เออแล้วช่วงนี้เขา ออกตำรวจมีตำรวจออกมานี่หลายคนเลยอย่าง เหมือนรู้สึกว่าโจเซฟด้วยนี่
ใช่
คนที่ชื่อโจเซฟอะรู้จักปะ
ก็อยู่กับโจเซฟเนี่ย
เขาโพสต์อีกแล้วเนี่ยชูอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ใช่นี่เขาโพสต์ชูอีกแล้วเนี่ย
ชูนิ้วชู mini heart อีกแล้วบอส
ชูอีกแล้วอ่ะชูอีก
อยากเหรออยากได้เหรอหรือไงเดี๋ยวจัดให้เอาป่ะอยากได้ป่ะเอาป่ะ
หยุด
เขาดูนะเขาชอบ พูดง่ายๆคือคน
ปล่อยเบอร์ให้เขาเหงาไปเลยก็ได้นะคะ
ตีนอะ
เอางี้ครับทุกคนพี่ว่าพี่รู้สึกเหมือนสลีปครับ ถ้าเล่นไม่น่ารักแบบนี้ปล่อยเบอร์เลย
ให้เขาเหงาไปเลยครับ
ใช่เพราะหนูคิดว่า
เพราะสุดท้าย
ปล่อยเบอร์ให้เขาเหงา
เขาตั้งใจมาเล่นแบบนี้แล้วเปลี่ยนชุดหนีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันตามยากเขาเสียเวลา
ไม่
ใช่พี่ตามพี่ต้องระวังนะบางทีเขามาพูดจาพูดเพราะกับเราบางทีเขาแบบเหมือนอ้อนให้เราแทงเขาแต่ว่าเขาจะมีแบบแก๊งเขารอบอยู่รอบตัวคอย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยกเลิกครับทุกคนพี่ไม่เล่นละ
อ้าวยกเลิกเลยผมยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรครับ
จะไปเอาอะไร
อ๋อเอาแล้วเหรอเมื่อกี้คือจะเอาเหรอ
โอเค แค่นี้แหละโจ้ไม่มีอะไรแล้วครับ
เงียบ
เฮ้ยพี่ล้อดิผมสาย ลูกชายผมบอกมาอยู่ว่าเขากำลังแบบ ฟอร์มแก๊งเขาจะขึ้นแก๊งอะ สายผมบอกได้ยินมาว่านะ
อ๋อที่เขาพูดครับ
ที่เขาพูดที่หมูอ่ะ
ใช่
เขาบอกว่า
หนูว่าถ้าเล่นการเล่นตอนที่บอกเขาขึ้นแก๊งมันน่าจะง่ายกว่าถ้าแบบนี้เขาจะหาเขาจะหลบไปเรื่อยๆไงมันจะไม่ได้เล่นกัน
อ๋อเขาพูดอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับตอนเขาพูดกับตำรวจ
แต่ว่า สายผมได้ยินมาว่าเขาขึ้นแก๊งเถอะแก๊งพวกโจเซฟพวกอะไรพวกตำรวจเก่าที่มีประเด็นกับผมอะ แก๊งที่จับกันชงผม40 ใบอะ นั่นแหละ เขาบอกว่าเขาจะเอาสูตรส้มก่อนเลยเขาจะเอาสุดด้วยเขาบอกว่าเขาจะเอาเป็นแบบ
เย้
ส้มก่อนเลย
เอาลงสุดก่อนเลย
ก็ดี เดี๋ยวรอสนุกตอนนั้นก็ได้ตอนนี้ก็เฉยๆไปก่อน
แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะขึ้น20หรือเปล่า
จะได้ขึ้นหรือเปล่าเหอะ
มันคือประเด็นที่
มันต้องประมูลไม่ใช่หรอ
ไม่พี่บอกว่าตำรวจเงินเยอะนะ
ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวว่าเงินเยอะเงินน้อยแต่คือเขาจะเปิดหรือเปล่าเหอะ
เขายังไม่เปิดรับเพิ่ม
เดี๋ยวก็ขึ้นนะ ขึ้นมาเราต้องประมูลนะแก๊งเนี้ย
ว่าใครจะเอาก่อนเหรอ
จองกระถิน จองกระถินเนี่ยนะ
ต้องประมูลนะ เนี่ยไม่รู้สูตรดำจะเอาก่อนหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ไอ้เหวงจะเอาก่อน
อ๋อมีเรื่องของเหวงด้วยเหรอ
โอ้โหมี
โอ้โห เฮ้ยจริงๆถ้าขนาดนี้แล้วก็รวมเลยไหมล่ะ ถ้าตอนนี้คือรวมได้ถูกปะล่ะ
มันรวมไม่ได้พี่ แต่เขารู้ตัวแล้วว่าแบบกฐินเขาเยอะเขาน่าจะ พอตัวแก๊งเขา
ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ไม่แต่ช่วงนี้ ตี 4 ตี 5นี่ผมเห็นเขาแอบเตรียมอาวุธกันอยู่นะ3-4 คนอ่ะ
อ๋อเหรอ
เขากะอุ้มผมแน่ผมดูแล้วนะ
แต่มึงทำประกันของมึงเองมาแล้วนี่
ใช่
สรุปที่ประกันเนี่ยทำได้เปิดยัง
ไม่ทำแล้วพี่เก็บหมูใช้หนี้อย่างเดียวเลยช่วงนี้ ตั้งแต่จบ story เหลือเงินอยู่ 60,000ไปใช้หนี้ที่หายไปป่วงเลย
โอ้
วนลูปกลับไม่นอนอีกแล้ว ไม่นอนอีกแล้ว
ไม่แต่ถ้าพี่จะเอาอะพี่แบบ
ไม่เอาพี่ไม่อยากเล่นกับอะไรกับแบบนี้พี่ไม่ชอบ
พี่อย่าไปใส่ใจแบบเอาแบบเจอก็เอาเจอก็เอาอย่างนี้
no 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 เสียเวลาพี่ไป เล่นละครของพี่ดีกว่าไปถ่ายโฆษณาพวกพี่ดีกว่า
เดี๋ยวเขาก็หาว่าแกล้งพี่ไม่ใจอีกอะ
ไม่เป็นไรด่ากูได้เลย
เฮ้ย
ก็รอเขาพร้อมอ่ะรอขึ้นพร้อมอ่ะ
รอ
เขามาเปิดอ่ะ
ขึ้น10สมมติวันแรกมันขึ้นได้15เลยป่ะหรือว่ามัน
10ได้แค่10ครับแล้วก็เพิ่มได้แค่วันเว้นวันครับวันละ1
ไม่ขึ้น10ก่อนมันต้อง cooldown 7 วันก่อนป่ะ
ใช่
เอา10ปุ๊บหมด cooldown 7 วันก็ใส่เลยเอาให้แตกตอน10อ่ะ
ก็อุ้มให้แท็กแก๊งหายให้หมดอ่ะ
แต่เราไม่ต้องถึงเราหรอกจริงๆ
ไม่ง่าย
ผมว่าทองสุกน่าจะไปเอาแล้วแหละ
ประมูลนะประมูลนะประมูลนะ
ประมูลนะใครจะ
ไม่ต้องประมูลหรอก
ปล่อยยิงฉุบได้ไหมคะไม่มี
ปล่อยพี่เวงไปก่อนเลยไม้แรก
โอ้ยยังไงก็พังผมบอกเลย
พี่ ถ้าไอเหวงเอาก่อนเราไม่ได้เล่นนะ
อ๋อเออว่ะ
แย่งกันเล่นอีก
เอาเลยแย่งกันเล่นเลย
เอางี้หรือว่าเราจะช้อนไอเหวงก่อน
เดี๋ยว
ช้
อนมา
โจฟังกูนะมึงลองได้เลยกูลองช้อนมาละ ช้อนงอเลยเฮีย
เมื่อกี้ airdrop เขามาคนเดียวด้วยนะ
จริงเหรอ
อืมใช่คนเดียวเลย
ผมเพิ่งไปฝึกนี่มาแอนิเมะ8อะ
เย้
ใน YouTube มีแค่2อ่ะผมเอาไป8เลย
กับหมูใช่ไหมแอนิเมะกับหมูใช่ไหม
นี่เดี๋ยวนะนี่คือเล่นโชว์ YouTube แล้วเหรอคือรอให้ YouTube ตัดเดียวเหรอ อ๋อเล่นให้ YouTube ตัดไอ้เหี้ยกูไม่ได้ออกสื่อด้วยชิบหาย
ตีตลาดเจ้านี้ตีตลาด
เนี่ย2 วันวันนี้นั่งเก็บแต่หมู YouTube พักหลังบ้านมาแล้วว่าพี่ทำอย่างอื่นนั่งเก็บแต่หมูตัดไม่ได้
ไม่เป็นไรแล้วโจ้งั้นแค่นี้สบาย
ได้พี่
ขอบคุณมากโจ้
แต่เมื่อกี้เขาเก็บหมูอยู่กับผมอะ
พอแล้วพี่ไม่รู้จักเขาแล้ว
ตามนั้นนะ
เขาบอกอยู่ว่าเขาอยากโดนอะไรแหลมๆ แต่ก่อนผมเอาแก๊งผมเอาเขาไปถ่วงนะพอเขาเจอผมเขาเจอผมในที่แบบ safe zone เขาก็บอกว่าวันนี้อยากนอนเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบพูดลอยๆให้ผมได้ยิน
ทำไมเขาไม่พูด
ไม่หนูว่านะที่เขาแบบว่ากล้าพูดอย่างนั้นนะเพราะเขาไม่มีอะไรให้หายอ่ะท้ายมันแบบวนลูปโรงพยาบาลอ่ะ ถ้าแบบเขามีอาวุธสักอันหนึ่งอ่ะยังไงเขาก็แบบไม่กล้าเปรี้ยวขนาดนั้นอยู่แล้ว
เขาชอบมีแบบ คนเป็นสายให้เขาแบบอยู่รอบๆตัวเขาแบบบางทีเขาชอบแบบอ้อนแล้ว ให้เราจึกเขาแล้วเขาจะเล่นแบบ ให้เราเสียค่าปรับ เออ
นั่นแหละเพื่อนเขาเป็นตำรวจเล่นไปก็ไม่คุ้มเสีย
ครั้งที่แล้วเลยเฮียยงกับไอ้นี่ก็เกือบโดนเนี่ย เอาไปเอามาแล้วคนที่อยู่กับเขาที่ตำรวจเขากลับคำมาเขาพูดไม่หมด
หมดกับคำได้เหรอ
ใช่โหก็
กลับคำเป็นตำรวจดำเลยนะ
ปกตินี่
ไม่เขาพูดตำรวจเขาพูดไม่หมดพูดความจริงไม่หมดแต่เขามาขอโทษแล้วก็จบแล้ว ต้องระวังนี่ตัวนี้เหลี่ยมเยอะ
โจ้
ครับพี่
แก๊งมึงอยู่โนไหนวะ
อุ้ย
ผมว่าพี่
เออ
nobody พี่ไม่มีใครสักคนเลยแก๊งผมเดียวผมคนเดียว
ไอ้ที่กูฟังแล้วกูระคายหูอ่ะ
อุ้ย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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
ระคายหูเหรอ
เดี๋ยว
ไปช่วยผมเก็บหมูดีกว่าไอ้ขอบไปไหนไอ้ขอบเก็บหมูตั้งแต่บ่าย 2ยัน4 ทุ่ม
ไม่ไหวแล้วไปแล้วไปแล้วไหวไม่ไหวแล้วคนนั้น
แม่ง
มันบอกล่าสุดถ้ามันตายในสนามรบมันออกเลยนะมันพูดงี้
ออกจริง
โอ้โหมันเพิ่ง เห็นมันใช้คามาโชได้เต็มที่ก็วันนี้นะคามาโชอะไร ออกตั้งแต่เมืองเปิดเพิ่งวิ่ง40 โลใช่ไหมไม่เลข
40 โล
โอ้โหนี่รถ100 โลกูนี่วิ่งไปได้60,000แล้วเนี่ยไม่
<laughs> โอเค
ถ้าพี่ไม่อยากเล่นกับนรินเนี่ยผมเล่นตะเข้ดีกว่าตะเข้แม่ง ดักจับผมฝ่าไฟแดงเลย
ไม่เอาบอกก่อนว่าจริงๆคือเล่นแต่เล่นได้มันไม่ได้ผิดเขาที่เขาเล่นแบบเนี้ยก็คือมันเป็นโลของเขา แต่เพียงแต่ว่า ขี้เกียจปวดหัว แค่นั้นแหละ
รอขึ้นแก๊งพี่รอเลยรอดูแก๊งผมโดนตีเลยเขาบอกว่าจะมาเอาเสื้อส้มอ่ะ
ไม่แก๊งเองตีแก๊งนี้ก่อนเลยปะล่ะ
แก๊งผมอะพี่ ผมได้ทุกแก๊งอะตอนนี้
เดี๋ยวกูขอโทษกูพูดเล่น
เอาไงอะ
ไม่ผมมีเงินอ่ะเดี๋ยวผมหาเงินใช้หนี้หน่อยแก๊งแรกก็เป็นหนี้แรกก็เป็นหนี้
จะเอาเท่าไหร่ออกพี่ไปก่อนเปล่า
ไม่เป็นไรพี่ ผม ขาดอีก300,000เองเดี๋ยวผมเก็บ
เอาไปก่อนวะล่ะแล้วมึงค่อยมาคืนกูไง
ไม่เอา
ไม่กูยังไม่ได้ใช้อยู่แล้วไอ้เหี้ยรวยไม่รู้จะรวยไงแล้วเนี่ยโปรยตามทางไม่หมดเลยเนี่ย
ไม่เดี๋ยวผมหากันสักวันอาทิตย์ไม่เอาเดี๋ยวผมโทรหาพี่
โอเค
เดี๋ยวถ้ามันมีคนนู้นคนนี้ช่วยเยอะเดี๋ยวมัน ไม่มีแรงทำงานพี่มันจะขี้เกียจ
ถ้าลุงรวยกระเป๋าหนู19
ไม่ต้องพูด
ลุงรวยว่ะ
เนี่ยตีแก๊งโจบห้ามแต่มีข้อห้ามนะห้ามปั๊มเพนห้ามปั๊ม AED
โอ้อันนั้นสู้ผมไม่ได้นะพี่ตอนนี้ปากฉลามแก๊งผม7 คนแล้วนะ
อุ้ย
ปากฉลามแก๊งกูทุกคนแล้วนะ
พี่ซาโจอยากเจอไม้
อันนี้จริง
20 คนปะล่ะ
ปากฉลามเจอไหม20
ไม่มีใครขัดกูเลยกูพูดว่า7ปากฉลาม7 อันไม่มีใครขัดกูทุกคน
ไม่ขัดกูเชื่อไงกูเชื่อ
กูเชื่อมึง7 อัน
ตีกับ7ยับยังวิ่งหมัดเปล่าอยู่เลยนั่นน่ะ